Bangkok Gossip กระซิบ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ก๊อฟแก๊ปค่ะได้สามีแน่นอนค่ะเพราะวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบมีนัดค่ะกับเจ้าหญิงแห่งวงการไอทีคุณซีฉัตรปวีนั่นเองค่ะก๊อฟแก๊ปเนี่ยอยากให้คุณซีเนี่ยเขาแนะนำแอปค่ะที่จะหาผู้ชายในอนาคตของก๊อฟแก๊ปเนี่ยได้มาครอบครองพูดแล้วตื่นเต้นขนลุกไปหมดเลยอยากมีสามีจนตัวสั่นตอนนี้ค่ะคุณซีรอก๊อฟแก๊ปอยู่แล้วไปตามสัมภาษณ์คุณซีกันดีกว่าค่ะ
แหมแหมเรื่องหาผู้เนี่ยอาถนัดนักเชียวอะเพื่อไม่ให้เสียเวลาล่ะเลี้ยวไปถามเจ้าแม่ไอทีกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณซี
สวัสดีค่ะ
วันนี้ดีใจมากนะคะได้เจอกับเจ้าหญิงแห่งวงการไอที
โอ้ยขอบคุณมากดีใจเช่นกันค่ะ
ดิฉันก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าหญิงเหมือนกันนะคะรู้ไหมคะเจ้าหญิงอะไร
วงการอะไรคะ
วงการ ET ค่ะวงการ ET ค่ะ <laughs> ต้องบอกก่อนเลยคุณซีเนี่ยนอกจากจะมีความรู้ความสามารถทางด้านไอทีแล้ว ในอดีตค่ะเคยขึ้นเวที Miss Thailand World ด้วยใช่ไหมคะ
ทำไมจะต้องขุดเรื่องนี้ขึ้นมาให้ได้เขินอายกันตอนนั้นเนี่ยนะคะต้องถามคุณอาร์มวิบูลย์นะคะเพิ่งเรียนจบมานะคะคุณอาร์มก็สั่งให้ไปทำอะไรดิฉันก็จะไปนะคะ
ส่งเลย แล้วสืบทราบมาอีกว่าดีกรีของคุณซีเนี่ยเก่งหลายเรื่องเคยโต้วาทีนะคะภาษาฝรั่งเศสชนะด้วยที่ไหนคะที่ไหน
ค่ะ ก็บงชูบงชัวกันอยู่แค่นี้เลยค่ะตอนนั้นเป็นโต้วาทีข้ามโรงเรียนค่ะตอนมัธยมแล้วเราก็ได้มาแบบงงๆค่ะ
ค่ะ ขอหนึ่งประโยคค่ะ
Qu'est-ce que tu fais dans la vie แปลว่าคุณทำอะไรหากินอะไรในชีวิตนี้ใช้อาชีพอะไรว่างั้นเถอะ
แกสกตูฟองลาบี
ค่ะอันนั้นฟองดอง
<laughs> ตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าสวยเหมือนเดิมเลยทั้งที่ลูกสองแล้ว ตอนนี้น้องกี่ขวบบ้างแล้วคะ
5 ขวบแล้วค่ะแล้วก็อีกคนหนึ่ง3 ขวบแล้วค่ะ
โอ้ย
ซนมากค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอัปเดตเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของคุณซีไปแล้วช่วงหน้าค่ะมาอัปเดตกับการเป็นพิธีกรรายการข่าวสามสีค่ะพักสักครู่
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับเรื่องราวชีวิตของเจ้าหญิงไอทีกับบทบาทหน้าที่ใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิม
เบรก2ค่ะอยู่กับคุณซีฉัตรปวีเหมือนเดิมนะคะจะมาถามเรื่องการเป็นพิธีกรรายการข่าวสามสีคุณซีค่ะ
ค่ะ
คุณเป็นเจ้าแม่ไอทีเนาะแล้วคุณก็ได้มารายการใหม่ของช่อง3รู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ยตื่นเต้นค่ะตอนแรกนอนไม่หลับอยู่หลายวันนะคะเราจะทำได้หรอเพราะว่าคนที่เหลือเนี่ยเขาดูเป็นดาราเขาดูมีความเป็นบันเทิงแล้วเป็นคนแบบสดใสน่ารักแล้วเราก็ดูจริงจังวิชาการเราก็พยายามทำตัวพาสเทลขึ้นทุกวันค่ะ
ตื่นเต้น
<laughs> เพื่อให้เข้ากับเขาได้ค่ะแล้วเราก็ต้องทำตัวให้มันดูน่าสนใจในมิติของความแฟชั่นกับฟังก์ชันต้องมาคู่กันด้วย
จริงในเมื่อคุณเก่งด้านไอทีแอปไหนตอนนี้มาแรงในการหาผัวคะ
แอปแบลค่ะแอปแบลค่ะแอปแบลปุ๊บได้เลยค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยในการที่จะอัปเดตข่าวสารต่างๆของคุณซีในการนำเสนอคุณผู้ชมคุณซีเนี่ยหาข้อมูลจากไหนคะ
หาจากทั่วสารทิศไปหมดค่ะจริงๆแล้วเราก็มีแบบเครือข่ายของเพื่อนๆที่เป็นแหล่งข่าวบางทีเรานึกประเด็นอะไรที่มันเชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบันออกข่าวโควิดเห็นใจคุณหมอเห็นใจแพทย์อะไรอย่างเใช่ไหมแต่ว่าเราคิดว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำงานหนักไม่แพ้กันก็คือพวกนักวิจัย ที่เขาแบบไปประดิษฐ์หุ่นยนต์อะไรที่ช่วยให้แบบหมอเขางานน้อยลง เราก็เลยแบบไปเจาะสกู๊ปเรื่องนี้
อย่าลืมนะคะติดตามรายการข่าวสามสีคุณซีฉัตรปวีนะคะเจ้าหญิงแห่งการไอที
สรุปแอปหาแฟนได้หรือยัง
แอบแบลไงก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนี้จะลองเลย ก่อนปิดรายการค่ะเรามาเดินนะคะ ย้อนรำลึกตอน Miss Thailand World 1 2 3เดินค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย นี่บ๊ายบายค่ะ สมมติได้มงกราบขอบพระคุณ ความเป็น
ฉันจะดูเป็นคนตลกไปแล้วแหละ
Bangkok Gossip กระซิบ